สบายดีพี่น้อง มาแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดเฮือนน้องมอส มื้อนี้ก็มีเวียกสิเข้าเมืองกับละบ่าว
สบายดีป่าลุง
ไสได้เก็บเห็ดนะ นี่บ่ เออ นี่พี่น้องเห็ดน้องมอส เข้าไปเบิ่งก่อนแป๊บหนึ่ง นี่นะเนาะ เข้ามาเบิ่งอีกเด้ เออ ออกอยู่พี่น้องเอ้ย เริ่มออกอยู่เด้นี่ เห็ดน้องมอส บรรยากาศนะ จะตามคำขอ FC พี่น้องเอ้ย
สวัสดีป้าลุง ให้ไอ้ดาวพาไปปากซ่อง
สิไป โอ้ เพิ่นแล้วเลยพี่น้อง เพิ่นขันห้องเรียบร้อยแล้ว ยังแต่เทพื้นเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เด้ สองห้อง น้องมอสน่ะกำลังซ้อมเด้อนี่นะ ซ้อมต่ออย่างหนักหน่วง เป็นหยัง
โอ้ วาดอยู่
โอ้ย บรรยากาศก็สิลมๆ จักหน่อยเนาะ บ่ได้เข้าอันเฮ็ดวัดบ่มื้อนี้
ว่านี่เข้าไปคนน้อยๆ เดียวน่ะ
คนเข้าไป
ไปแก่ดินแสบ
เออ เพิ่นว่าแก่ดินน่ะ
แก่ดินแอบให้แต่เช้าเช้า โอ้ย แก่ดิน
เดี๋ยวพี่น้อง บ้านน้องมอสก็ใกล้จะสำเร็จแล้ว อาจจะยังเหลือตีเพดานตอนนี้
ใส่บานประตู
เออ ใส่บานประตู เพิ่นน่ะอยากไปแก่ดินพี่น้องเอ้ย
สวัสดีปะลุง
<laughs> ทรงผมอะนะ
อันนั้นไปว่านี่ ไอ้น่ะตัดให้
<laughs> แล้วตัดลงให้
เออ ตัดผม
ทรงผมเพิ่นน่ะนะ เท่ว่ะ เท่เด้ทรงผมน่ะ
เท่ โอ้ พาไปตัดงามๆ เขามาตัดให้อีกให้งามกว่าเก่า
เอาไปเบิ่งว่า อันเอาไปทาแป้งเมื่อคืนนี่ โอ้โห
โอ้ เนาะ บ่าวขี่รถไปกับบ่รถไปอันนั้นเนาะ
ฮะ
บ่าวขี่รถขึ้นไปอันนั้น โอ้ ไปจนต้นอันนั้น
ตัวหอดก่อนเนาะ
ที่คิดน้องมอสน่ะกำลังซ้อมหนักอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดก็เฮ็ดว่าเนี่ยมันลูกไอ้บ้าตัว
เออ
โคตรขากเลย
เป็นอันดับแชมป์เข้ามาเตะให้เบิ่งว่านนี่แหละอยากเฮ็ดคือเขานี่
สีขาขนาดเห็นว่าอย่างหานแบบโลด หักนะ ปีนกำลังนะแต่ง
ยืนซื่อๆเต้นขึ้นนะ
เออยืนเต้นตบ ถือว่ามันแค่นี้ จะคุยได้ยังไง
ติดดอดหลอดไฟเด้อบ้านน้องมอสนี่ บ่นี้เพิ่นสิก่ออยู่ซะ
จักโอ้โห
จงเนี่ยจงทางเรื่องใด เพื่อสิได้ส่ำนี้เบิดเบิดหลายๆพี่น้องเอ้ย นี่เฮ็ด ได้ขายจักโลมื้อนี้เฮ็ดนะมอด
เนี่ยเก็บออกมาตอนนี้ก็เบิดเลย เก็บมันเช้านี่
เก็บให้เขานั่นนี่
เอาเอาตอนปัจจุบัน
ไผก็มาสั่ง ขายโลเท่าไหร่ เออ เห็ดนางฟ้า ใหญ่ไวเด้อพี่น้องหลังจากมันออกมาแต่นั่น ออกมาแล้วมันก็ใหญ่เลย ผักขี้เหล็กเริ่มโป่งเลยเนาะ ผักขี้เหล็กเริ่มโป่งลายเลย ครึมๆบาดได้บาดหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เราขึ้นวางกับอาเจ้าไว้ใช่ไหม
เราหา ไก่นี่มันเลี้ยงลูกแผ่เลยพี่น้องไอ้ไก่นี่
อืม
โฮงเห็ดน้องมอดกะจักมือว่าจังออกนี่น้องมอด
ฮะ
จักมือ
ที่กลัวและหาเก็บเบิดละกันเบิด ไปก็เมื่อผู้เพื่อที่ออก
จะออกอีกนะ
ออกไปเลย
ทำนี่นะมื้อแรกได้เก็บอีกอยู่นี่
จ้า เขาก็ไม่ได้คอยเขาเบิ่งเฮ็ดจับมีแต่ นี่
เออ
เขาไม่ได้เขา
กำลังสอบอย่างหนักเลยน้องมอดตอนนี้นะ ไปผูกใส่น่ะนะ
เจ็บขาเจ็บไม่ได้
แล้วก็เตะ สิเป็นบันน้อยนะโมงพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มีเวียกสิพาระบ่าวพอน้องมอดเลยขึ้นในเมืองพี่น้อง แล้วมาอัปเดตให้เบิ่งเลย นี่ห้อง ขันเนี่ยเพิ่นก็สิเทพี่น้องเอ้ย สาบอิหยังเรียบร้อยเบิดละ นี่สิเป็นสวนผักเพิ่น บ้านนาโมงน้อย อาจจะเป็นห้องเยี่ยมหรือแนวใดแหละพี่น้อง ใส่มอดห้องตัวน่ะ เออ โอ้นี่ห้องไก่อันนี้มีไก่อยู่นี่ ไก่ต่อเราพี่น้อง ไก่ต่อโอ้ยมีเครื่องเสียงไว้ให้สร้างมักฟังเครื่องเสียง ไว้ให้สร้างมักฟังคือเครื่องเสียงพี่น้องสร้างก็ มักม่วนแรงเดะ อากาศดีพี่น้องเรือนเพิ่นก็ไคมันมีร่มขามเวลาร้อนร้อนเดือนห้านี่เอาเตียงเข้าไปนี่ก็ได้เนาะบ่ได้นั่ง นี่แหละ บรรยากาศบ้านเราพี่น้องเอ้ยมันก็จะมีโพรงเห็ด พอได้เก็บแกง แต่ว่าเห็ดมันก็ออกเป็นงวดพี่น้องเอ้ยเป็นทิศกว่าพู้นจั่งออกเทื่อหนึ่ง คันเก็บเบิดคักก็ได้ ลมๆมันเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเปลี่ยน แบบว่า หมู่บ้านนี่มันเงียบสงัดร้อนร้อน แต่อันนี้ผัดกลับมาลมอีกแล้ว นี่สิเป็นบ่อนให้อยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้อง เพิ่นกิน น้ำสร้างพี่น้องเด้ในตุก อันนี้ก็หลายคนอยากให้ มี FC เพิ่นว่าอยากให้มารีวิวให้เบิ่งแหน่ว่าซั้น อันนี้นะเบิดแสนแหละพี่น้องเอ้ยแสนกว่าแหละท่ออันสองห้องที่เพิ่นต่อใหม่นี่ ที่ว่าเราคิดอยากสร้างเรือนใหม่ก็ถือว่าหลายเติบแล้วเพื่อสิแล้วนะพี่น้อง บ่ธรรมดา คุมื้อนี้มันแพงพี่น้องอิหยังก็แพง เหล็กอิหยังก็แพงเบิด ก็เลย เฮ็ดให้มันแพงเบิดทุกอย่าง มีน้อย พาไปตัดหน่อยนะผมน่ะไว้คือทรงเท่แท้ไว้
นี่ มาไปนอนหมู่งานครับวะ
พาไปขึ้นเมืองพี่น้องเอ้ย
ไม่ผมไม่ไป ไปนอน
มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวกินเฟออยู่ในเมืองพี่น้อง
เฮ้บอลโลมา
มันนี่ก็ที่โอกาสว่างนะ
<laughs>
บ่าวดาวเพิ่นพาขึ้นมาซื้ออีกวงกบ
วงกบไปใส่อันกีบบานกีบบานกับ
บ้าน
ยังสิเอาวงกบอีกบ่ วงกบอีกวงหนึ่งบ่
บ่ กีบบ้านใหญ่
บานใหญ่
แล้วกีบบ้านใหญ่
กับ
ซอง
บานน้อยเจ้บานน้อยก็เอา
บ้านน้อย 8 กีบ
บานน้อยแปด เออ
โอ้หลังจากที่พูดแล้วจะให้ทางคน เข้าให้เลย
ใส่ ใส่ให้เลยเนาะ
โดย
ให้มันแล้วอันนั้นก็ยังไคเดะมีแนวปิดแนวหยัง
ผมจะเดือดสี่กับค่อยกันเริ่มผมบ่น่ายแล้วนี่
เออ
สี่กันหน้า มันนี่ก็เป็นอากาศที่หนาวๆเนาะ
หนาวสิบุญบันโพนพี่น้องเอ้ย
เริ่มที่หนาว
ลม มันไม่มีเลย
อ๋อ
อุ้ยหนาวๆรถไถแล้วก็เพื่อเราสิมาฮอดก็บ่คือว่าแล้วมันก็บ่ได้ไวเนาะตัดๆๆๆ
เพิ่นบอกว่าจะทราบแล้วนะ
เออ
ว่าดาวตรงนั้นนะ เป็นมาแบบเช้า
ร้านเก่าพี่น้องเอ้ยบ้านนาคำนน
เต็มทีมแล้วเนาะผู้บ่าวผู้สาวมัน
<laughs>
เอาเข้าไปเจ้า มันวาลินไทยอีก
มันวาเลนไทน์เนาะ
เออ เออวันวาเลนไทน์
เขาอยู่อันนั้นเขาว่ามีอันนั้นติ มันขัดพูดนี่บอกอันนั้นติมา
จิมมี่
เออบอกเป็นนี่ เคยไปขึ้น
โอ้จิมมี่
ไป นี่เอารถจักรไป
เออ
มา12 โมง
ล้านลุกเลยนะ
อืม กินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
ก๋วยเตี๋ยวก็บ่ได้กินมาประมาณ2 เดือนแล้ว
บ่ได้กินนะ
แม่ แต่ก่อนนั้น
ข้าวเปียกพี่น้องเอ้ย
จะมีก๋วยเตี๋ยว
เออ นี่กับพริกกะปินี่ มักอยู่บ่
ได้เลย เราจะคอยปรุงเองจะได้ก๋วยเตี๋ยว
<laughs> สั่งเส้นเล็กอะแม่ค้าจัดเส้นเล็กให้เล็กคักอีหลี ถือว่าเล็กสุดๆเลยล่ะ
เล็กก็สุดเลยครับ
สุดแล้วแม่ค้ายอมคันน้อยกว่านี้แม่ค้ายอม
อืม
เอาบักพริกกะปิ
เอานำมาดู
จัดไปเอาคักๆแล้วนะ ตาสว่างเลยโลด
เอาแบบ
จังหวะ
ตรวจเลยครับกระบาด
ตั้งอะไร
อ่ะ
โอ้บ่เผ็ดบักพริกเนาะมีหวาน
<laughs> คือหวานเด้ <laughs> เฮาจัดหมากหนึ่งจนว่า <laughs> บอกว่า
โทรหาสร้างเพิ่นถามเมื่อกี้วงพบก่อนไหม อันนี้จะมันควบคุมใครบ่
กันต่อคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวกับ
เรียบร้อยกินก๋วยเตี๋ยวกัน
ชมมันคลิปต่อไป
เรียบร้อยแล้ว
สิพาน้าบ่าวไปซื้อบานประตูพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมพี่น้องเอ้ยลาแล้ว